โหนะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลย
ดีจ้าเรียกว่ามาไม่ได้ขึ้น ไป ถึงแล้วอุทยานอ่ะ Go, let's go 200 เมตรใช่
มันดูดอกนี้ดิ
สองอันเนี้ยเหรอ ดอกขิงแดงไม่ใช่ขิงป่าดอกขิงแดงดอกขิงแดง ตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็น ป่า อันนี้เขียดกิ้งก่าเต่านะน่าจะเป็นเต่าน้ำตก ข้างบนแล้วก็จะมีทุกอย่างเลยนี่ก็จุดเริ่มต้น ดึงกางเกงลงไปให้สุดเลย
เออ
อย่างนั้นแหละ ไป let's go keep moving
เห็น
อือฮึ
นี่ไง นี่ไง แต่อันนี้มัน
ต้น ต้นเฟิร์นต้นเฟิร์นพืชโบราณ
แค่นี้ถึงแล้ว
แต่ยังไม่ถึงนี่ไงนี่ไงพวกนี้แหละ พวกนี้แหละคือต้นเฟิร์น คือเช่นต้นนี้ ไฟมะไฟกา มะไฟกาก็คือเป็นมะไฟ แต่ว่าลูกมันจะเป็นสีแดง
ใช่
อืม
นี่ตอนนี้ต้องเดิน
ตอน นี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ลูกนี่แต่
ตรงเนี้ยบริเวณนี้จะมีบ่อน้ำวนเยอะห้ามลงไปเล่น
ด้วย
มันจะเป็นหลุมเยอะเนี่ยเขาบอกว่า dangerous no swim เพราะว่าฮะมันมีบ่อน้ำวน
ใช่ฝนน้ำวนอยู่ตรงไหน
มันจะอยู่ที่หินนี่แหละลูกนี่มันเป็นหิน
ใช่วิดอกอะไรป้าคะ
เฟิร์นมันเป็นต้นเฟิร์นชนิดหนึ่งอ่ะ
ใช่ที่มันมีสีฟ้านะใช่ไหม
อืม
มัน มีสีฟ้าอันนี้ เขาขึ้นไปได้รู้
อ่ะเดินขึ้นไปเลยลูก
โอ้ตรงนู้นเป็นทางขึ้นป่า
เดินขึ้นไปเลยค่ะ เดินขึ้นบันไดไปเลย
จับ ไปด้วย เราว่า
แบบนี้
สูงมากเลยแล้วไปลงไปตรงนู้นเลย โอ้โหเดินยากมากถ้าเกิดเราไปตรงนู้น
ใช่มันก็จะไหลลงไปทางนั้น อือฮึ
คุณพ่อไปจ้า นี่ดูคนเขาขึ้นไปบนนู้น
อือฮึ
นี่เราต้องมาไหว้เจ้าก่อนนะ ไหว้เจ้าอย่างไร
ค่ะ ไหว้ศาลไหว้ศาลโอเค มา
แม่คนอังกฤษเขาไม่ไหว้สายกัน เออ นะครับ ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่ะมาดูแล้วตรงนี้เขาเขียนว่า ห้ามปีนป่ายหน้าผานะ หนานนะหนานวังบ่อน้ำวน
ใช่ บ่อน้ำวน ต้องนานบ่อน้ำวนใช่ไหม
ใช่
ต้องขึ้น200 กิโล
ขึ้นไป200 เมตร
ใช่แม่บอก จากที่
200 เมตร
200 เมตร
ใช่
โอ้โห หมด
ก็จะเป็นทางเดินเป็นทางเดินธรรมชาติแบบนี้นะ เป็นทางเดินธรรมชาติแบบนี้ต้องติดเดินข้างหน้าเดี๋ยวป้าเดินตาม
ใช่
ป้าคอยช่วยดูแลอยู่ข้างหลัง
ต้องห้ามมองข้างล่างที่มันเสียใช่ไหม โอ้โหทำไมเป็นไรแล้ว
อ่าฮะ
ทำไมเหลือเราแค่
คนต่างชาติเขาไม่ใช่คนอังกฤษแต่เขาเป็นคนต่างชาติ
สามสิบห้าเลยแล้วถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนแล้วจะเห็นอะไรอ่ะ
อือฮึ จะเจอก็จะเจอเขาอีกไปเดี๋ยวขึ้น
เนื้อขึ้นไปทางนู้นแล้วตกตรงนี้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อย่างนั้นแหละทำได้ดีมาก
มีมดแดงอยู่ด้วย
จ้าทำได้ดีมาก ค่ะ เลยลูกไปต่อเลยค่ะทำได้ดีมาก
อะไร
โหน <laughs> โหนราวจับซะแล้วหลานฉัน ที่นี่ อันนี้เป็นป่าชื้น อะไรเหรอ
สัตว์
สัตว์อะไร
เร็ว
อ๋อ กิ้งก่า
แล้วเราก็ไป เดี๋ยวเราก็ต้อง
โอ้นี่มีเห็ดด้วยเห็ดอะไรเนี่ย
ไหน
นี่เห็ด
เฮ้ย เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดน่าจะเป็นเห็ดพิษนะ
แต่ไปจับนะเราอยากกินนะ
เออ ข้างหลังเราสีมีอันเบลเลอร์เลย เป็นเห็ดที่เราไม่รู้จักเราจะกินไม่ได้
ให้เรากินตอนแรกเลย
ไป
เราเห็นอะไรก็ไม่รู้ห้ามกินอย่าไปกินนะ
ไหนต้นนี้เหรอ
ใช่
ต้นอะไรก็ไม่รู้นะ ใหญ่จริงๆ
โอ้ยมดเยอะมาก
หืม
เนี่ย
เดินข้ามมาได้เลยค่ะ
สีรถตกตรงนี้ตอนแรกเอาสีกลัวใช่ไหมตอนนี้ไม่กลัวแล้วสิ ดู
อ่า
ตรงนี้ ขึ้นมาเลย เลย
อืม
ไปสองเลยเฮ้ยไปแล้ว
น้ำตก อ๋อแมลงปอ
เฮ้ย
น้ำตกก็จะอยู่ทางด้านขวามือของเรา แล้วเราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ตลอดเลยนะ เดินไปเลยค่ะลูก มันเป็นแมลงปอ
เหมือนมังกรสีชมพู มันมาลอยน้ำ
<laughs>
ดูดิดู
ใช่ น้ำตกมันจะอยู่ทางนู้น
ดูตรงนี้ยาก
ยากเหรอ? อือหือ ไหนคะ
นี่
เฟิร์นอะ
เฟิร์นแล้วมีเฟิร์นม่วงด้วย
ใช่
เฮ้ยตรงนี้
ต้นเฟิร์นเยอะ
ต้นนี้ต้นปลาเริ่มเลย
จ้ะ
เราเห็นตรงนี้
จะไปชั้น 3ด้วยไหม
ไป
ไปเหรอ โอเค ได
เฮ้ยเราต้องเดินข้ามอุโมงค์ไปด้วย
้ จ้ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูชั้น 2ก่อน หนานวังไม้ปัก นี่
ถ้าเหรียญการเหรียญตรงนู้นเลยนู้น
เขาก็ ไม่ให้เข้านะ ฝั่งเนี้ย ไปไม่ได้
แต่ว่า
เข้าไม่ได้
ใช่100 เมตรใช่ไหม
จ้ะ
100 เมตรเข้าวัน สี่
ชั้นที่
ม เอต
รอ
รอเมต
เมตร
ร
100 เมตรได้
แต่ว่าตรงนี้เดินได้สองคนเลยใช่ไหม
เดินได้ เดินได้ค่ะ มันเป็นน้ำเล็กๆ เดินได้จ้ะ
น้ำตก เล็ก ไม่ใช่เราล้างมือได้แล้วตรงนี้เลย
ล้างไม่ได้ ล้างไม่ได้ ต้องไปล้างข้างบน
ไม่ใช่อย่างนี้จริง
ชั้นที่ 3 ข้างบนจะถึงแล้ว เดินตัวตรงลูก ตัวตรง ยืนขึ้นตัวตรง Try to say hello. <laughs> Hello. Hi. Hi. เดินมาเจอชาวต่างชาติ
ล้างมือได้
อ่าฮะ
ล้างมือไหลเลย
น้ำเล็กๆ แต่ตรงนี้ no swim เห็นไหมเขาบอก no swim
ตรงนี้ล้างไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ
แต่ว่าตรงนี้ล้างได้ใช่ไหม
จ้ะ
Hello.
Hello. โอ้ยโอ้ยโอเคค่ะโอเคน้องไปยืนล้างตรงนั้น
Okay. Super, super. Thank you.
Thank you.
ไม่รู้ล้าง
อันนี้ไงล้างมือตรงนี้ได้ค่ะ ล้างมือตรงนี้ได้ น้ำเย็นไหม
อย่าเล่นน้ำนะครับนะข้างบน
ค่ะ ค่ะ เล่น
ล้างหน้าได้ด้วย
เล่นไม่ได้ ไม่เล่น ไม่เล่น กลัว ขึ้นไปอีก
จับมือ
ไปเลย เดินขึ้นไปเลย อึ๊บ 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 อึ๊บ
ในโลกล้างมือได้
มาเห็นทางเดินขึ้นอีกแบบนี้นะ ก็ถามเขาว่าเขาจะไปอีกไหม มันต้องเดินขึ้นแบบนี้นะ เขาบอกไป
จับมือถึงหน่อย
จ้ะ ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง เราจะต้องเดินไปตามทางนี้เรื่อยๆ ไปเลยค่ะ
ให้จับมือถึงไหนนะ
โอ้โห มีต้นไม้คุณปู่หักอยู่หนึ่งต้นด้วยนะ
แล้ว
นั่นนะ
ไม่ใช่ไม้ทำที่
<laughs>
เฮ้ย
ค่ะ ค่อยๆวางเท้าแล้วก็เดินไปนะ
มันมีสไปเดอร์ด้วย
มีเหรอ
นี่
มีอะไรคะ
สไปเดอร์
อ๋อ spider เหรอ
สไปเดอร์ ดีเพราะว่ามันแปลว่าหนักมันนำทางให้เรา
อืม ขึ้นไปขึ้นไป <laughs> Hi. <laughs>
ไป
<laughs> Thank you. Thank you. ให้คุณตาไปก่อน
ทำไมแคบจัง
อืม
ทำไมอ่ะ
<laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล รีบเดิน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 เร็วคุณยายเขาหลีกทางให้แล้วรีบเดินรีบเดิน Thank you. <laughs> Thank you. โอ้
มันยากมัน นี่ที่นะ
จะเดินไปดูนี้ไหมไปเดินไปดูด้วยกันแล้วก็
ถ้าเกิดเราก็ไปเลยจะมีสัตว์ป่าเลยใช่ไหม
ใช่เราขึ้นไปไม่ได้แล้วเขาให้เราขึ้นแค่นี้
สัตว์น่ากลัวใช่ไหม
ใหญ่มาก อืม
ดูของไม่สนุกจัง นี่คือ นี้
ค่ะ
แล้วต้องขึ้นไป 200
อันนี้เราเดินลงแล้วแต่ช่วงเดินลงจากชั้น3ลงมาชั้น2นี่ถ่ายคลิปไม่ได้เพราะว่า เดินลงยากแล้วก็เดินกับเด็กด้วยจะต้องค
ใช่ดูดิดูโบสถ์ใหญ่
อยพยุงเขาไว้ก็เลยไม่สามารถถ่ายได้นะคะ
นะคะ โบสถ์ใหญ่มาก
อันนี้เรากำลังจะเดินลงจากชั้น 1ลงไปที่จุดจอดรถ
โอ้โบสถ์ใหญ่มาก
ลานจอดรถ ก็เป็นทางเดินสบายๆนะคะ เดินได้แล้ว เดินได้ง่ายแล้ว <laughs> ไม่ต้องจับ
ครับทุกคน
แป๊บนึง แป๊บเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นไปข้างบนอ่ะ เราเดินขึ้นไปกี่ชั้นนะคะ
สามชั้นแต่ว่าชั้นที่สี่จะมีสัตว์ป่าเยอะ
ใช่ แล้วก็น้องออมสินเป็นไงบ้าง ตอนเดินขึ้นไปรู้สึกไงบ้าง ฮะ ตอนเดินขึ้นไปรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนจะตก
มันจะตกเหรอ แล้วก็
ใช่เวลาตอนลงนี่ที่เราเห็นที่ไปถึงหัวสิ รีบเป็นลูกขนุนเลย
อ่า <laughs>
ถ้าดี
อ่า
นะที่ป้าช่วยจับไว้ใช่ไหม
ใช่
ป้าจับไม่ทันเลยใช่ไหม
เกือบไม่ทันเลย โอเคคราวหลังมาอีกไหม
ไม่มา
ไม่มาแล้วเหรอ แล้วอยากไปเดินป่าที่อื่นอีกไหม
ไอ้อันการชอบเดินป่าที่มันอยู่บนแบบเนี้ยที่มันเป็นอยู่บนข้างล่างอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ถ้า
ที่ไม่ได้สูงๆแบบเนี้ย
งั้น ได้ ถ้างั้นเดี๋ยววันหลังเราค่อยไปลองเดินที่กรุงชิงกันดูนะ โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปลองพักที่บ้านพักที่อุทยานด้วยดีไหม
นี่สิเราจะไปนอนที่นั่นใช่ไหม
อ่า จ้ะ
ไม่อยาก พ่อฮักใช่ไหมเวลาที่มีอะไรมาหรือเปล่าป้าก็ให้มันแรงๆดิ